วันที่2แล้วเราจะไปวัดหลงซานกันนะคะ จริงๆควรจะตื่นเช้ากว่านี้แต่ลุกไม่ไหว ไปกัน ห้างส่วนใหญ่ของที่นี่เปิด 10 โมงนะคะ ก็โชคดีว่าห้างที่พักมีแม็ก 24 ชั่วโมง โอ้วันนี้อากาศดูทรงๆ เพราะฉะนั้นคิดว่า ถ้ามีจังหวะซื้อร่มได้ก็ ซื้อสักดีกว่า เพราะว่าจริงๆตอนเราตื่นมา 6 โมงฟ้ามันสว่างกว่านี้ใสกว่านี้ ตอนนี้ฟ้ามีความแบบ ขมุกขมัวระดับหนึ่ง ก็เลยคิดว่าถึงเวลาที่เราต้องซื้อร่มแล้วแหละ ตอนแรกคิดว่าจะไปซื้อร่มที่ซีเมนต์จริง แต่ไม่แน่ใจว่าจะทันก่อนที่ฝนจะตกไหม ร้านค้าส่วนใหญ่ก็คือเปิด 10 โมง แล้วก็ เอ้ย เราพูดไปแล้วนี่เรื่องนี้ แต่บางที่อ่ะส่วนใหญ่จะปิดประมาณ 3 ทุ่มครึ่ง จะเป็นห้างใหญ่จะปิด 4 ทุ่ม แล้วก็มีโปย่าปิด 4 ทุ่มครึ่งนะคะ คือเช้านี้ก็คือขมุกขมัวเวอร์ เตรียมตัวเจอฝนแน่นอน นี่ก็คือ 1 ชั่วโมงที่เราอาบน้ำแต่งตัวฟ้าก็เปลี่ยนไปสักขนาดนี้ ใช่ค่ะดิฉันว่าตกแน่ แต่แค่ตกกี่โมงเท่านั้นแหละ ไป อันจริงๆตามพยากรณ์อากาศของไทเปอ่ะ มันควรจะดูวันต่อวันนะ เพราะว่าแต่ละวันนะ อากาศมันไม่เหมือนกัน มันต้องมานั่งดูแบบ day by day จริงๆอ่ะ ที่เรียนรู้จากเมื่อวานก็คืออากาศไม่ได้ร้อนก็เอาพัดลมออก เอาที่ชาร์จออก เพราะว่ามันก็ไม่ได้หาที่ชาร์จได้ง่ายขนาดนั้น พกแค่ power bank ก็หนักมากพอแล้ว อันนี้เอา power bank 20,000 แอมป์มานะคะ ก็ใช้ไม่หมดใช้ประมาณครึ่งหนึ่งต่อวัน แต่รวมๆก็คือกระเป๋าโล่งขึ้นเยอะมาก เพราะของไป 99% อ๋อ แต่วันนี้เอาผ้ามาเพิ่มอีกหนึ่งอันนะ กลัววันนี้จะหนาว วันนี้จะไปบานหนานวายนะคะ คือจริงๆวันแรกที่มาพูดตรงๆว่างงมาก เรื่องรถไฟฟ้า แต่วันนี้ก็คือเริ่มเข้าใจแล้ว เพราะว่าพอมาวันที่2ก็เริ่มรู้ว่าแต่ละเส้นน่ะมันต้องไปทางไหน แล้วก็ต้องออกแบบห้องจำนิดนึง เราเอาออกจากรถไฟฟ้ามานะคะ ตอนนี้ก็คือ ชี้ฝนจะตกแน่ๆเลย เอาละคงไม่ได้ไปซื้อร่มที่ซีเมนต์จริงแล้ว ต้องซื้อก่อนละมั้งเนี่ย เฮ้ย นี่คือแมวตัวแรกที่เราเจอที่ไต้หวัน เขาร้องไงอะเมาเมาไม่เอาเมาแมวจ๋า มิมิ ว้ายแมวตัวแรกที่เจอที่ไต้หวันน่ารักจังเลย เราคิดว่านี่น่าจะใช่นะคะ เดินมาวัดหลงซาน คือแผนที่มันแอบ พูดตรงว่างงนิดนึง มันพาเราไปอีกทางนึงเว้ย แต่วัดอยู่ตรงนี้ นี่เราคิดว่าหรือเข้าแฟมิลี่มาร์ทไปซื้อร่มกันดี แล้วเดี๋ยวค่อยเข้าวัด น่าจะปลอดภัยกว่านะ <laughs> มาถึงวัดแล้วทุกคน โฮรา เขาบอกว่าต้องเข้าประตูไหน ออกประตูนู้น เข้าประตูนี้ โอเค วัดเปิด 6 โมงนะคะ ถึง 4 ทุ่ม เขามีจัดไฟด้วย ว้าว เราเข้าทางประตูมังกรนะคะเราจะรู้ได้ไงให้เราอ่านคำว่า entrance นะ แล้วเดี๋ยวค่อยออกประตูเสือ ซึ่งวิธีการเข้าวัดหลงซานเนี่ยมันจะมีอยู่ใน Google Search ได้เลย เขาจะแนะนำแต่แนะนำให้ทุกคนน่ะเขียนข้อความที่จะขอมาเลยละกัน จะได้แบบว่าขอทุกองค์เหมือนกันเนาะ ไป นี่คือหันไปทางหน้าวัดนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะขอพรเทพเจ้าฟ้าดินกัน ทุกคนฝนตกแล้ว นี่คือเครื่องรางทั้งหมดนะคะ ก็คือว่ามีแคตตาล็อกให้ดูด้วย แนะนำให้ถ่ายแคตตาล็อกเก็บกลับไป เพราะว่าเวลาจะให้ใครเนี่ยจะได้ไม่ลืมนะ เครื่องรางส่วนใหญ่สวยมากเลยอะ เรารู้สึกว่าเครื่องรางเวลามาต่างประเทศอะมันดูเป็นแบบเหมือนของฝากของสะสมมากกว่า ที่เราได้เครื่องรางมาแล้วนะคะ เราก็ต้องมาที่ตรงกลางนะคะ แล้วก็จะมีถุงอันใหญ่อยู่เนาะ เราทำการวนตามเข็มนาฬิกา3รอบนะคะ เพื่อเป็นการ activate เครื่องราง อันนี้ก็คือเนื่องจากซื้อมาเยอะมาก ก็เลยต้อง activate ทั้งถุงค่ะ กินกะ จริงๆอะถ้าไม่มีคนมาทำให้ดูก็คือเกือบละ เกือบเดินรอบแล้ว ขอโทษที่ภาษาไทยไม่แตกฉาน เสร็จจากวัดนะคะ เมื่อกี้เราแวะแฟมิลี่มาแล้วก็ได้ร่มมาอันนึง อันนี้ดูโอเคเลย จำคุ้นๆได้ว่าในกลุ่มไต้หวันบอกยี่ห้อบอยโอเค ก็เลยซื้อมาก่อน 350นะคะ ก็เขาบอกกันลม แล้วก็เบา ซึ่งเบาอะเบาจริง มาเราไปกินข้าวกระดูกหมูกันดีกว่า มื้อแรกของวันนะคะ ไปร้านข้าวต้มหมูใกล้ๆ น่ากินมากเลย อร่อยมากเลย เรากินเกลี้ยงเลย เราชอบโจ๊กมาก คือมันจริงมันจะเป็นข้าวต้มหมูมากกว่า แต่น้ำซุปอร่อย ตอนนี้นะคะ ก็ฝนตก หนักซะแล้ว คือหนักไหมอ่ะ คือถ้าบ้านเรามันก็เบาอ่ะ <laughs> อะไรอะผักดองเหรอ แต่ก็อากาศรวมๆคือเย็นดี ถ้าคนขี้หนาวก็เตรียมผ้าพันคอมา ส่วนตัวจริงเราเป็นคนขี้หนาวนะ แต่เราไม่ได้รู้สึกว่าหนาวขนาดนั้น เพราะเป็นคนหนาวครึ่งบนอะแบบถ้าใส่เสื้อแขนยาวก็โอเคแล้วอะไรเงี้ย ใส่ขาสั้นดีตัดสินใจใส่ขาสั้นมา เพราะว่ามันจะได้ไม่เปียกเวลาเดินลากพื้น ไม่ค่อยชอบขากางเกงเปียก ใช่ แล้วว่าจะไป นิชิ เบลทาวเวอร์นะฮะ ก็เดี๋ยวไปดูกัน โอ้น้องอาบน้ำอ่ะหรือบังฝนวะ อาบน้ำหรือบังฝนจ๊ะ อ๋อบังฝน sorry นี่นะคะ มาถึงแล้ว แต่คือก็ ฝนตกแต่ไม่เป็นไรนะคะ ไหนๆก็เดินมาแล้ว คิดว่าถ้าเกิดว่าฝนไม่ตกมันน่าจะเป็นที่ที่อากาศดีมากแน่ๆเลย เพราะว่ามันเป็นสแควร์นะคะ เป็นสวนสาธารณะ เนี่ยจะมีแบบเหมือนเก้าอี้ให้นั่ง แต่ว่าเนื่องจากฝนตกก็เลยแบบว่า อาจจะไม่ ถ่ายอะไรไม่ได้เท่าไหร่ ที่ไต้หวันดูมีสวนสาธารณะแนวนี้เยอะนะแบบสแควร์ต่างๆเยอะอ๋อที่นี่พาน้องหมามาเดินได้ด้วย ความสงบสุขของการอยู่ตรงนี้ก็คือการที่ฝนตกแล้วไม่มีคนเลยค่ะ โยเฮ นี่ไงทุกคนเดี๋ยวพาไปดูนะ ว้าว เสียดายเนอะถ้าเกิดว่าฝนไม่ตกอ่ะ น่าจะแบบว่าถ่ายตรงนี้ได้แบบดีๆเลย ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ต้องถ่ายได้สิ นี่มันระดับเราแล้ว แต่เราแวะถ่ายรูปนะคะ ตอนนี้ฝนก็ซาลงไปเยอะแล้ว เอ้ยซากุระเสียดายนะ มันเริ่มไปแล้วอ่ะ ก็จะเดินไปเรื่อยๆจนถึงซีเมนทิงนะคะ ก็พอฝนตกถนนก็ไม่ค่อยมีใครเดินแล้ว หรือว่าโซนนี้มันโล่งก็ไม่รู้เหมือนกันนะ เสียดายมากๆเลยนะตรงเนี้ยถ้าเกิดว่าฝนไม่ตกอ่ะ คือมันคงแบบมีหลายมุมหรือมีจุดที่นั่งพักดีๆแน่ๆแต่สิ่งที่เราแปลกใจคือเราไม่หนาวเลยตอนแรกดูว่าฝนตกขนาดนี้เราจะหนาวมากๆใช่ปะ ไปมาก็แบบ ก็ไม่ได้หนาวขนาดนั้น แล้วก็รู้สึก เฉยๆแต่ดีแล้วแหละใส่ขาสั้นจริงๆ นี่อันนี้คือถนนสีลุงทุกคน แต่ว่าก็ตอนนี้ไม่มีรถผ่านนะ ก็เลยเดินได้ อันนี้คือร้านขนมมิสเตอร์โฮ ตรงซีเมนติงนะคะ ขนมเยอะมาก นี่คือซื้อชาไปด้วยนะ ใครชอบกินชามาทัวร์ชามีอะไรเพียบเลย อันนี้คือร้านลุงโฮนะคะ อยู่ที่เสา H05 ขนมมีเยอะมาก แล้วก็ลุงให้ชิมด้วย แล้วขนมอร่อยด้วย แล้วก็สามารถทำแบบใส่ refund คืนที่นี่ได้นะ ถ้าซื้อถึง 2,000 เรามาเพิ่งมารู้ตอนที่ว่า ซื้อไปหลายอย่างแล้ว แล้วไม่ถึง 2,000 สักที เช่น 1,500 1,600 แต่ว่าอันนี้ถึง 2,000 ลุงก็เลยทำให้นะคะ แล้วก็ดูซิมีอะไรกินบ้าง วันนี้ฝนตกมาก แล้วก็ร้านส่วนใหญ่ก็เลยอาจจะปิดนะคะ เหมือนที่หาอาจจะเปิดเป็นช่วงๆนะ ไป เมียว อันนี้ก็มาร้าน น้ำเต้าหู้นะคะ แต่ว่าอันนั้นน่ะเป็นร้านที่หัวมุมมันเป็นขนม มันมีขนมสกามันมีข้าวห่อมันมีไข่ห่ออันนี้โชคดีที่ว่าเจอ ว่าคนไต้หวันใจดีแนะนำนะคะ ก็เลยได้ใช้ไข่ห่อมาอร่อยมาก อยู่ในถุงนะเป็นแป้งกับไข่อร่อยดีฮะเป็นคุณป้าขายที่หัวมุมนะคะ เดินออกจากร้านเมเจอร์โฟมาเดินลงมาร้านน้ำเต้าหู้ก็จะเจอ คุณป้าอยู่ซ้ายมือ แต่ป้าจะสื่อสารภาษาอังกฤษไม่ได้นะ ต้องเขียนใบเมนู ไม่มีอะไรจะพูดนอกจากกินเยอะไป <laughs> อิ่มมาก โอ้ยอิ่ม ก็จะเดินไปเซเว่นที่เป็นคิตตี้ซาริโอนะคะ ไม่แน่ใจว่าจะได้ถ่ายไหมเพราะว่าของเยอะมาก เผลอๆน่าจะได้กลับโรงแรมรอบนึงก่อนเพราะตอนนี้ของเต็มไปหมดไม่สามารถ เดินได้แบบสะดวกสบาย อาจจะต้องกลับไปเก็บของ setting หนึ่งทีแล้วค่อยออกมาใหม่ฮะ ไปกัน ทุกคนมาถึงแล้วร้านน่ารักมากเป็นกาแฟสีชมพูแต่ตอนนี้รถเยอะหน่อยนะ อาจจะไม่ได้เห็น เดี๋ยวเราจะข้ามไปกันนะคะ น่ารักมาก เหมือนที่ข้ามจะไกลอ่ะ อาจจะต้อง จุดสถานตามคืนไปทางนี้ น่ารักถึงแล้วดูด้านหน้าสิ ด้านหน้าก็มีที่วางร่มนะคะ แต่ว่าเนื่องจากร่มเราค่อนข้างแห้งแล้งก็ไม่เป็นไร เข้ามาสิ ของซาริโอเยอะมากเลยทุกคน น่ารัก มีเซ็ตปากกาด้วย คืนนี้ก็จะมีของซาริโอขายนะคะ เยอะอยู่ นี่ ฮะ ถามจริง 79 บาทเองเหรอ เอ้ย 79 ไต้หวันเองเหรอ <gasps> ของซาริโอราคาไม่แพงด้วย เนื่องจากมีคนเยอะนะคะ อาจจะต้องเอากล้องลงก่อน แต่ยังไงเดี๋ยวจะไป เดินดูคร่าวๆอีกทีหนึ่ง อันนี้มันอยู่ตรงนมอะไรเนี่ย นมหน้าสิงโต ให้ไปแบให้โอทีแต่ว่า ทัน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 เรามาซื้อปลาไปให้มันดีกว่า น่ารักมากเลยค่ะ มีแบทแบทด้วยปกติหาแบทแบทไม่ได้เลย แปะแปะแปะไว้ เฮ้ยมีซินนามอนด้วยอ่ะน่ารัก น่ารักมากเลยทุกคน ตาดา มันจะมีนะ ว่าจะถ่ายรูปแต่ว่าเดี๋ยวจะตั้งกล้องเราจะขวางทางเดินไหมถ้าไม่ขวางก็จะถ่ายสักรูปหนึ่งตรงนี้ Pop Mart ไต้หวันจ้า คือจริงๆที่ไต้หวันเนี่ยคือ art toy ขายดีมาก มันจะมีเหมือนตู้กาชาร้านขาย art toy พอๆประเทศไทยเลย น้องแอบโอ๊ยคิวยาวจัง คิวยาวเราไม่อยากเข้าไปดูแล้ว ผ่านดีกว่า บ๊ายบายจ้า <laughs> ตอนนี้กำลังเดินกลับโรงแรมนะคะ คือดูแบบจริงๆมันก็สามารถนั่งรถบัสได้แหละ แต่ว่าเรา คำนวณแล้วระยะเวลาพอกันเลย ก็เลยเดินละกันเผื่อ ออกกำลังกาย ก็เดี๋ยวจะไปแยกด้านหน้านะคะ เราจะต้องข้ามไปทางขวา แล้วเราก็เจอสะพานเว้ย ซึ่ง สวยดีนะ ได้เห็นเมืองยาวๆไปเลยว้าว ฝั่งนี้มีต้นไม้น่าเสียดาย แต่ฝั่งนี้สวยนะ อนิเมะคาเฟ่ แต่ไม่มีอะไรเพราะว่า เรา การ์ตูนที่เราชอบมันไม่แมสมันก็เลยไม่มี อันนี้ก็คือไปแอบงีบมา2 ชั่วโมง แล้วเดี๋ยวเราไปเจียงไคเชกกันนะคะ เพราะว่าคิดว่าไปตลาดปลาไทเปน่าจะไม่ใช่ทางแหละ ไปอีกที่นึงดีกว่า แต่ฝนตกหนักขนาดนี้ ไม่แน่ใจว่าซากุระยังให้เราเหลืออยู่ไหมนะ
下载台北捷运通 App，注册成为新会员，请把。
ใกล้แล้วทุกคน ใกล้แล้ว ที่เจียงไคเชก Memorial Hall นะคะ จะปิดตอน6โมงเย็น เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่มาเช้าเลย แล้วก็มาเย็นเลยก็ได้ เพราะมันก็ไม่ได้มีที่บังลมมากนัก อ๋อ สิ่งหนึ่งที่ดีถ้าเกิดว่าคุณมาที่นี่นะคะ ก็คือสมัคร LINE Pay นะ เพราะว่าใช้ LINE Pay แทนการสแกนจ่ายได้หลายจุดมาก แล้วนี่ก็ไม่ได้สมัครก็เลยแบบค่อยว่ากันละกันเด้อ แต่ว่าใช้บัตรก็ไม่แย่ แต่มันจะ ถ้าบัตรแนะนำให้ซื้อ Easy Card นะ เพราะเราซื้อ iCard iPass มา แล้วก็เพิ่งรู้ว่าบางที่มันใช้ไม่ได้นะคะ ว้าว แต่ถามว่าใช้ไม่ได้ มันก็ไม่ได้ขนาดนั้น เพราะตัวเองอาจจะแบบไม่ได้ใช้ร้านที่ต้องใช้ Easy Card เยอะด้วย เพราะตัว iPass อะ LINE มันน่ารักกว่า มากๆ <laughs> ใดๆทั้งหมดซื้อเลยทุกคน150 บาท <laughs> เนาะ มาถึงแล้ว เข้าทางไหนนะ อะไรเอ่ย นี่ ก็จะเจอ Tourist Information ตามจุดเที่ยวต่างๆ เราอยู่ตรงนี้ ต้องเดินออกซ้าย เดินมานี่ เนี่ยบอกแล้วถนนซงซันอ่ะ คือชื่อเนี้ยมันเยอะมากเว้ยทุกคนต้องระวังสับสนนะ เพราะมีชื่อถนนนี้อยู่แบบหลายจุดมาก ว่าจะไปซงซันโซนไหน <laughs> ไป ก็กำลังเดินไปนะคะ ดูถ่ายฟุตเทจไปเรื่อยก่อน เดี๋ยวไม่มีลงสรุปตัดได้3 ชั่วโมงแล้วตอนเนี้ย ว้าวทุก คนดูสิ โอ้ใหญ่มาก นะคะ นี่มันมีลานเดี๋ยวไปถ่ายรูปกันเดี๋ยวถ่ายรูปกัน จริงจังจริงจังเดี๋ยวมีเข้าไปข้างในอีกนะคะ สุดยอดเลย เข้ามาแล้วนะคะ คือจริงๆอ่ะฝั่งซ้ายอ่ะข้างในอ่ะมันก็จะเป็น ตัว theater ตัวอะไรอย่างนี้ข้างบน ส่วนอันนี้ก็คือข้างในแบบจริงๆที่คนมาจะมาถ่ายรูปกันก็คือจุดนี้เองนะคะ โอเคเลย พอเป็น day ที่ฝนตกก็คนไม่เยอะมาก เท่าไหร่ ถือว่า สบายๆ ปกติมันคนน้อยอยู่แล้วเราก็ไม่รู้นะ แต่นี่ก็ ฟ้าเริ่มเปิด จริงๆเมื่อเช้าตกใช่ไหมแล้วก็แดดออกแล้วก็ตก แล้วนี่ก็เหมือนทรงจะไปแดดออก อากาศที่ไต้หวันค่อนข้างเปลี่ยนแปลงบ่อยมาก เพราะฉะนั้น อยากให้ทุกคนเตรียมยาแก้ไข้มาด้วย ว้าว โชคดีที่เอาขาตั้งเล็กมาเพราะคิดว่าถ้าขาตั้งใหญ่มาจะถือไม่ไหว ว้าว อ๋อนี่ไง ตรงนี้นะคะ มีคนใช้เป็นพวงกุญแจบ่อยมากเลย มันมีหลายมุมให้ถ่ายนะ แล้วแต่เอาซูยูอยากถ่ายมุมไหน เอาล่ะทุกคนนานทีเราจะได้ใช้ไม้เซลฟี่แบบเดินอย่างนี้ที่หนึ่งนะคะ เพราะว่าที่ผ่านมาพอไม้มันยาวแล้วเวลาเดินอะกลัวชนคนอื่นเว้ย แต่ลานเนี้ยเป็นลานที่กว้างมาก แล้วก็รู้สึกว่า น่าจะ ได้ถ่ายสุดๆแล้วแหละ แต่ด้วยความที่ลมมันแรงแต่อีกแล้วเนอะแต่เก่งมากชีน่ะ พอลมมันแรงอ่ะ อาจจะทำให้ขาตั้งกล้องมันใช้ไม่ค่อยได้เว้ย ไม่เป็นไร เดี๋ยวลองดูว่า เราจะสามารถถ่ายกับอะไรได้บ้างนะคะ แต่วันนี้อากาศเย็นละ เย็นแบบดีเลย อันก็การเดินไปที่ตรงหลักนะคะ ก็คือ Memory Hall ของเจียงไคเชกจากอันนี้ วล่า แต่ฟ้าจะไม่ใส่เท้าฝั่งนู้นฝั่งนู้นคือฟ้าเปิดละ แต่ฝั่งนี้ยัง <laughs> น่าจะเป็นอีกมุมหนึ่งที่ฝนตกนะ เราจะลอง move ไปตรงนั้นดูว่ามันสามารถตั้งขาตั้งกล้องได้ไหม แล้วก็ถ้าตั้งได้แล้วเราถ่ายรูปไปไหม <laughs> อาจจะไม่เห็นอะไรเงี้ยก็ได้ แต่เป็นลานที่ ถ้าอากาศร้อนก็เอาเรื่องอยู่นะ แต่พออากาศดีก็ดีเลยอะไรเงี้ย ไปโอ้ยมีแบบฝรั่งต่างชาติเยอะมาก น่าจะมา แบบศึกษาเกี่ยวกับ ประวัติศาสตร์อะไรอย่างงี้ป่ะ เออ มีต่างชาติเยอะมาก เอานำตัวเข้าไปดูกันนะคะ โอ้โห เห็นมาได้รับทอดอะ เดี๋ยวนั่งฉันเอง ไม่เป็นไรเราทำได้บันไดแค่นี้เราผ่านมาเยอะมากมายไก่กองแล้ว มันธรรมดามาก <laughs> ที่ถามว่าใช่ถ้าเอาขาตั้งใหญ่มามันก็ดีแหละ มันก็ถ่ายรูปได้เยอะใช่ไหมแต่มันก็จะหนักเรามาก10 ล้านเท่า โอ้จอไปไกลละมา เตรียมตัว ขึ้นไปเตรียมตัว แค่รู้สึกว่าขึ้นไปก็เหนื่อยแล้ว เฮ้ยเอานะ เจอกันที่ปลายทางครับทุกคน ขึ้นมาแล้วทุกคน คำเดียวนะ ถ้าบอกว่าไม่เหนื่อยคือว่าโกหกแล้วแหละ ว้าว เอาล่ะ เดินมาถึงแล้วนะคะข้างบน ว้าว โอ้ย คนเริ่มมาแล้วเพราะฝนหยุดตกนะคะ ก็เลยถ่ายดูนิดหน่อย ว้าวเหมือนเรามาตอน5 โมงพอดีแล้วก็จะน่าจะมีอีเวนต์อะไรสักอย่างนะคะ คนก็คือรอกันตรงนี้เต็มไปหมดเลย หลังจากนั้นเหมือนจะมี2คนมาเชิญเสาธงลงแหละทุกคน เราเพิ่งรู้นึกว่าจบแล้วนี่ตามมาดูไม่ทันเลยเนี่ย ว้ายชี มองแนวตั้งอะ ดูจากตรงนี้ละกันนะ ไม่งั้นจะไม่เห็นแน่ๆเลย เขาก็จะเตรียมเอาเสาธงลง เอาละ ระหว่างเขาเตรียมเอาเสาธงลงเราก็ มาต่อดีกว่า ว่าเขาเปิดเพลงธงชาติลงพอดีเลย อันนี้คือในเจียงไคเชกที่เราแรกเราบอกเป็น theater นะ คือจริงๆพอเราเข้ามาห้องน้ำเนี่ย มันมีร้านอาหาร ทางคาเฟ่ ลองไปสั่งน้ำที่ดูก็ได้นะ มาถึงแล้ว พอวัดปิด4 ทุ่มมีเวลาเลยค่ะ ว้าวนี่มีชารสราสเบอร์รี่นะคะที่เขาแนะนำเรา ไม่เห็นขอโทษทุกคน อันนี้คือราสเบอร์รี่ทีนะคะ เป็นแบบเย็น กลิ่นแบบราสเบอร์รี่ชัดๆ แล้วก็ ไม่มีคาเฟอีน แล้วก็ไม่หวานด้วย เพราะนี่ขอแบบ sugar free เย่ๆ ตอนนี้นะคะก็ประมาณ6 โมงแล้ว แล้วก็อากาศตอนนี้เริ่มเย็นแล้ว เย็นแบบเย็นจริงๆอะทุกคน ไม่ได้บอกว่าโคตรร้อนเลยนะ สัมผัสถึงความเย็นใน today วันนี้ แต่คือชาก็คือยังไม่หมด แต่ลืมไปว่าคือไฟฟ้าไม่ได้ไม่น่าซื้อเลย ทุกคนเรามาถึงวัดซีเถียงแล้ว เราจะเข้าไปกันนะคะ นี่คือวัด ทารา วัดนี้เปิดดึกนะทุกคน เปิดถึง4 ทุ่ม เพราะฉะนั้นดึกๆก็ยังเข้ามาได้นะคะ วัดนี้จะเป็นวัดของเทพเจ้ากวนอู หลักๆก็คือจะขอเรื่องงาน การเงินหรือว่าธุรกิจนั่นเอง จริงๆมันฉากคืนก็สวยไปอีกแบบนะ ไม่ค่อยเห็นวัดเปิดคืนเท่าไหร่ บอกว่าอากาศไต้หวันแปรปรวนมาก ตอนนี้ก็คือหนาว อยู่ดีก็หนาวขึ้นมา หลังจากที่เมื่อวานร้อน แต่ดูจาก weather ของไทเปก็น่าจะหนาวไปอีก2 วันนะฮะ แล้วพอหนาวแบบนี้แล้วอากาศแบบมันดีอะ อากาศมันน่านั่งประมาณน่าจะ 20 องศาหรือ 19 องศา แต่อาจจะ feel like แบบ 17 ก็ได้ ว้าว ข้างในสว่างมากไปกัน เราเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ เดี๋ยวเราไปไหว้ท่านกันค่ะ ที่นี่ก็จะเงียบๆหน่อยนะคะ แล้วก็ไม่มีตู้บริจาคหรืออะไร แต่เป็นแนวแบบมาสนุกๆแล้วก็ไหว้ค่ะ มีคนโยน อันนี้เยอะมากเล ของชี ของคอยครูอยู่นะคะ เรานัดคุณครูไว้พอดีครูเรามาเที่ยวด้วยใช่ปะ แล้วเดี๋ยวจะไปตรงซีเมนติงก็ดูจาก map ตรงนี้เฮ้ยมันมีแบบบัส49ไปเว้ยแล้วเราข้ามถนนมาขึ้นบัสไม่ทัน นั่งรอมาครึ่งชั่วโมงแล้ว 49ไม่มาเลย คือที่ไทยจะเป็น feel แบบ นั่งรอจนเศร้าอะแต่ตอนนี้ที่ไต้หวันก็คือนั่งหนาวจนเศร้า มาก ทุกคนรถเมล์มาแล้ว แบบ 40 นาที มอลลี่ลิกกี้กับมองตี ย่าค่ะ น่ารักมากเอ้ยเขายังมีขายอยู่ด้วย ว้าวเนี่ยมิกกี้เมาส์เลยนะครู ว้าว ว้าว โคตร เท่ เฮ้ยครู มีมอลลี่ชานมด้วย เป็นอะไรนะ อะไรนะครูที่กูกินอยู่อะ
นม
นมทอด
วิดีโอเหรอนมทอด
การจะลองทำ vlog ดูแต่สุดท้ายตัดมาจะไม่เหลืออะไรเลยก็ได้
ไม่ยังไม่กินมันร้อน
อ้าว ปังแมวเหมียวคุยจิ๊บสิขนมปังแมวเหมียว นี่ร้านเซเว่นในซีเหมินทิงนะคะ วันนี้มากับคุณครูก็เลยอาจจะถ่ายภาพไม่ได้ถ่ายบ้าง อันนี้นะคะแล้วก็เตรียมตัวกลับโรงแรมกันแล้ว ที่นี่มีเซเว่นกับแฟมิลี่มาร์ทเยอะมากเลย ตอนนี้ก็ถึงที่พักแล้วนะคะ เสียงดังไม่ได้เพราะทุกคนหลับแล้ว เจอกันวันพรุ่งนี้ค่ะ